สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Doll ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาพบกันในคลิปดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันนะ โดยจะเป็นการทำนายช่วงวันที่ 27 มีนาคม ถึง 2 เมษายน 2565 นะครับ ซึ่งจะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ โดยเริ่มจากคนวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับ หน้าไพ่คนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะมันจะมีเรื่องให้คุณต้องอดทน และเป็นฝ่ายยอมให้แก่ผู้อื่นในการทำงานนะครับ โดยอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมีความแข็งกร้าวเอาแต่ใจค่อนข้างมากอ่ะ คุณจึงต้องยอมเพื่อตัดปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นไปซะนะครับ หรือกลับกันนะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้อะที่ต้องลดความร้อนแรงเอาแต่ใจในการทำงานลงไปบ้างนะ โดยต้องทำใจให้อ่อนโยนแล้วก็เข้าใจคนอื่นให้มากขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้น แม้ในช่วงนี้คุณจะไม่พอใจกับสถานการณ์เงินบางอย่างของตัวเองไปบ้างอะแต่คุณก็มีภาระเหตุผลบางอย่าง ที่ดึงคุณเอาไว้ให้ต้องอยู่กับมันต่อไปอยู่ดีนะครับ ก็ขอให้คุณอดทนกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะครับ และในเรื่องความรักอ่ะ คุณจะมีความมั่นคงเข้มแข็ง มั่นใจในสถานะชีวิตที่เป็นอยู่ ดูมีความสุขในตัวเองค่อนข้างมากเลยนะครับ จนบางทีก็ต้องระวังนะครับว่ามันจะไปทำให้คู่ของคุณเนี่ยเขาอึดอัดไม่มีความสุขอยู่หรือเปล่านะ แต่ถ้าคู่ของคุณมีความสุขดีอยู่แล้วแล้วก็มันก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆในความรักของคุณไปนะครับ ส่วนคนโสดก็อาจจะดูมั่นใจเกินไป จนดูจะเข้าถึงตัวได้ยากไปสักหน่อยหนึ่งนะ มันจึงเป็นอุปสรรคในเรื่องราวความรักของคุณได้นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะไพ่ก็มาเตือนไม่ให้คุณมีความประมาทกับสิ่งที่มั่นใจว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ละทิ้งจากสิ่งเก่าๆที่คุณเคยเป็นหรือว่าทำกับมันมาก่อนนะ เพื่อมาสู่เส้นทางนี้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะบางทีคุณอาจจะมาพบภายหลังว่ามันไม่ได้อย่างที่คิด หรือมีปัญหาที่คาดไม่ถึงรออยู่นะ แต่ถ้าคุณมีความรอบคอบในการคิดตัดสินใจที่ดีแล้วก็มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาร้ายแรงอะไรขึ้นมานะครับ และในเรื่องการเงินน่ะลำพังแค่ตัวคุณเองก็มีความสุขสบายทางการเงินที่ดี ไม่มีความเดือดร้อนอะไรมากนักนะ แต่คุณจะมีค่าใช้จ่ายจากการเข้าสังคม หรือมีการเข้ามาขอหยิบยืม ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างของคุณมากกว่านะ ส่วนในเรื่องการเงินนั้น คุณจะมีความสุขกับความรักที่มีอยู่ และก็ทุ่มเททำสิ่งต่างๆ เพื่อคนรักของคุณค่อนข้างมากเลยนะครับ จนบางทีมันอาจจะเป็นการเบียดเบียนตัวคุณเอง เพราะต้องแบกรับกับสิ่งต่างๆ มากเกินไปอยู่ก็ได้นะ แต่ดูแล้วคุณก็น่าจะเต็มใจในการทำเพื่อคนรักของคุณตรงนี้อยู่นะครับ ส่วนคนโสดก็จะพบความรักดีๆ แต่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงปรับตัวเพื่อความรักครั้งนี้มากพอสมควรเลยนะ หน้าไพ่คนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือส่งเสริม หยิบยื่นไม้เข้าไม้คุณได้ทำกับมันค่อนข้างมากเลยนะครับ ถึงจะดูยุ่งวุ่นวายไปสักหน่อยนึงอะแต่งานที่ทำอยู่เนี่ยมันก็ทำให้คุณมั่นคง และมีความสุขที่ดีในชีวิตมากขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้น คุณจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆ บริวารของคุณในช่วงนี้นะ หรือถ้าหากว่าจะไปขอทุนกู้ยืม ลงทุนทำอะไรแล้วก็ คุณก็คงจะรู้สึกอึดอัดใจกับนายทุน หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูจะมั่นใจในตัวเองค่อนข้างมากเกินไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ และในเรื่องความรักอ่ะพวกคุณจะเริ่มมีการหันหน้ามาพูดคุยกันมากขึ้น หากเคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนเนี่ย ก็จะสามารถหาทางออกและแก้ไขปัญหาร่วมกันได้อยู่นะครับ หรือไม่ก็คุณกับคนรักอ่ะจะมีการลงทุนทำอะไรร่วมกันในช่วงนี้นะ ส่วนคนโสดก็จะมีการพูดคุยสานสัมพันธ์ระหว่างกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นความรักที่ดี และมีความมั่นคงระดับหนึ่งเลยนะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะมันก็มีความมั่นคงที่ดีมีผลตอบแทนรายรับรายได้ต่างๆเข้ามาจากงานที่ทำอยู่ค่อนข้างมากเลยนะครับทำให้คุณมีความตื่นตัวกระตือรือร้นมีพลังใจในการลุกมาทำงานที่มีได้อย่างเต็มที่มากเลยนะครับเนี่ยและในไพ่เรื่องการเงินนะคุณจะมีความสุขกับชีวิตการเงินที่เป็นอยู่โดยจะเห็นถึงความมั่นคงและอนาคตที่สดใสในวันข้างหน้าของคุณได้อยู่นะครับบางท่านอาจจะมีโชคลาภการเงินจากทางไกลหรือจากคนต่างชาติก็ได้นะส่วนในเรื่องความรักนั้นคุณจะมีความสุขกับความรักที่มากขึ้นหากเคยมีปัญหาความรักที่จืดชืดแห้งเหี่ยวกันมาก่อนเนี่ย มันก็จะมีการพลิกฟื้นหวนคืนกลับมาเป็นรักที่ดีกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนคนโสดก็จะได้พบรักกับคนที่หวนคืนมาพบเจอกันหรือเป็นคนทางไกลที่อยู่ถึงต่างประเทศเลยก็ได้นะ หน้าไพ่คนเกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะคุณจะรับงานเข้ามาเยอะแล้วก็ทุ่มเททำกับมันด้วยความหวังถึงผลลัพธ์รายได้ที่ดีที่คุณจะได้รับกลับมานะครับแต่อีกใจหนึ่งคุณก็เริ่มมีความลังเลและห่วงตัวเองอยู่เหมือนกันนะเหมือนคุณไม่อยากปล่อยให้ตัวเองต้องทำงานหนักมากเกินไปอะครับยังไงก็ขอให้คุณพิจารณาดูสิ่งต่างๆด้วยความเหมาะสมไว้สักนิดหนึ่งนะ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณก็มีความมั่นคงที่ดีมีรายรับรายได้จากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่คุณเคยลงทุนทำกับมันมาก่อนอยู่นะครับคุณจึงไม่ค่อยเดือดร้อนในการลุกมาขวนขวายหนักเหนื่อยหาเงินมากเกินไปในช่วงนี้นะแบบว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันก็สุขสบายดีอยู่แล้วอะและในเรื่องความรักเนี่ยการวางตัวนิ่งเป็นผู้ใหญ่โดยใช้หลักเหตุผลความถูกต้องไม่เอาอารมณ์มาเป็นตัวนำเนี่ยมันก็จะช่วยให้ความรักของคุณมีความมั่นคงปกติสุขที่ดีกันอยู่นะครับแม้จะต้องรู้สึกอึดอัดลำบากใจต้องยอมเสียสละอะไรลงไปบ้างอะแต่มันก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะในการรักษาความรักครั้งนี้เอาไว้อะส่วนคนโสดจะพบอุปสรรคในความรักจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนในบ้านของพวกคุณกันนะ หน้าไพ่คนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะมันจะมีเรื่องให้คุณต้องรับผิดชอบเป็นงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณต้องดูแลจัดการทำกับมันมากขึ้นอยู่นะครับซึ่งก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายหรือขี้เกียจขึ้นมาบ้างอยู่นะแต่คุณก็ควรจะคิดทำสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงและความถูกต้องเอาไว้ก่อนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นน่ะคุณอาจจะต้องแบกรับกับความเครียดจากความไม่ได้ดั่งใจในงานที่ทำอยู่ไปซะเปล่าๆนะทำใจยอมรับกับสิ่งที่คุณต้องทำกับมันไปก่อนมันก็น่าจะดีกว่านะ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นคุณจะรู้สึกเหมือนชีวิตได้เกิดใหม่จากการที่หลุดออกจากปัญหาเก่าๆเดิมๆแล้วก็ได้เริ่มต้นกับเป้าหมายใหม่ๆทางการเงินที่เข้ามาในชีวิตอยู่นะครับ ไพ่บอกว่าคุณควรจะมีความตื่นตัวไม่ปล่อยให้ความเฉื่อยชาหรือว่าต้องจมอยู่กับปัญหาที่มันก่อกินหัวใจของคุณมากเกินไปนักนะและในเรื่องความรักอ่ะพวกคุณก็มีความรักใคร่ที่ดีมีการช่วยเหลือดูแลระหว่างกันเป็นความรักใคร่ที่ดูอบอุ่นกันมากเลยนะหากคนหนึงจะต้องเดินทางไปทำธุระของตัวเองอยู่อีกคนหนึงก็พร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมเป็นกองหลังชีวิตที่ดีกันได้อยู่เสมอนะครับส่วนคนโสดก็จะพบรักกับคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นการเข้าหาโดยผ่านผู้ใหญ่ของตัวอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะ หน้าไพ่คนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะมันก็มีความมั่นคงเติบโตไปในทางที่ดีโดยจะมีการช่วยเหลือส่งเสริมให้คุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นได้นะหรืออาจจะเป็นการที่คุณได้ทำงานสำคัญร่วมกับผู้ใหญ่ในวงงานของคุณน่ะซึ่งก็ทำให้คุณต้องมีความตื่นตัวเพิ่มความระมัดระวังในการทำงานมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้น คุณจะได้รับโอกาสทางการเงิน หยิบยื่นมาให้ผ่านหน้าที่การงานใหม่ๆ ซึ่งก็ช่วยให้คุณมีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองทางการเงินที่ดีมากขึ้นนะครับ แล้วในเรื่องความรักคุณอาจจะต้องยอมเสียสละ แบกความอึดอัดลำบากใจ ต้องอยู่กับสิ่งที่คุณไม่ชอบใจไปบ้างนะ แต่การยอมครั้งนี้มันก็เป็นไปเพื่อการรักษาความมั่นคงทางความรักที่ดีกันเอาไว้อยู่นะครับ ส่วนคนโสดก็อาจจะพลาดพลั้งไปชอบคนที่มีเจ้าของแล้วในช่วงนี้ได้นะ โอเค ผมก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายรอบสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ